ไม่ไม่กล่องเลยวะด้วยเนี่ยอยากลองไง ลองหมดอะมีกล่องเลยผมสุ่มหมดแน่นอน ไหนนี่มันมีกล่องกิจกรรมเหรอ เฮ้ยสุ่มได้หนึ่งครั้ง สุ่มเลย โอเคยังไม่ตามผมเลยนะ นั่นแหละมันสุ่ม ไม่ได้ผีเอาละ แต่ว่าผม อ่าตอนนี้ผมอ่ะผมสุ่มแล้วนะสุ่มได้เอ็กโคเอ็กโคมา เฮ้ยเดี๋ยวนะคุ้นๆอ่ะชื่อนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนคนรู้จัก เอ้ยเดี๋ยว เฮ้ยก่อนเลยคนรู้จักมั้งคุ้นๆตายแล้วหนึ่ง นี่ผมก็มี step การโจมตีเหมือนกันนะเงยหน้าขึ้นแล้วก็ตี เฮ้ย โอเคเกือบ เฮ้ยนี่มันเหล็กอ่ะ <laughs> ไม่รู้เพราะอะไรนะทุกสาวผมกากเหรอผมไม่มันก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะครับ เนี่ยเปิดโล่แล้วก็โจมตีใกล้ๆอ่ะรัวๆอ่ะ จะดีมากเลยนะผมชนะเพราะผมใช้โล่นี่แหละ skill โล่เนี่ยมันชื่อพอโลเปล่าผมจำไม่ได้นะ ชื่ออ่านยากๆเดี๋ยวผมอ่านไม่ออกวะเนี่ย เฮ้ยหาตัว หาตัวหาหาตัว หาซ้ายนี่เอ้า ตาย ผมว่าผมมันจะต้องทำมุมมองแล้วเนี่ยวะนะล็อกหน้าจอเลย ล็อกหน้าจอเลยก่อนนะเฮ้ย ชื่อคุณคุณขอดูนะนะ อืมโอ้รู้สึกเลยนี่มันผู้ช่วยนี่นะ นี่มันมาบอกนี่นะเขาเล่นเลยเหรอ เฮ้ยเขาเล่นบอกนี่หน่อย โอ๊ย เหล็ก อะไรวะเนี่ยทุกคน เนี่ยเอาล่ะอยากเล่นทีมสี่คนเหมือนกันนะ อยากรู้มันจะยากขนาดไหนนะเนี่ยแบบมีคนหนึ่งสักสิบคนลุมผมนะ ผมคงน่าจะตายไปแน่นอน เนี่ย อืมมันมีอะไรผมสุ่มบ้างวะเนี่ยผมอยากสุ่มนะ <laughs> ผมชอบสุ่ม โอ้ยอะไรวะน่ะ skill บ้าอะไรวะเนี่ย
อะไรอ่ะ
เอาละครับ ใส่หน้าก็ขึ้นตรง ไม่ได้คิวเลย <laughs> ก็แบบนี้มีแต่คนเล่นเป็นเป็นอ่ะเก่งๆอ่ะคน
เล่นไม่เป็นอ่ะ
ไม่มี newbie เลยอ่ะ
อันนี้ผู้ช่วยเล่นไม่เป็นคน
แต่มีของคนนะผู้ช่วยอ่ะคน <laughs> ผมว่าเนี่ย เฮ้ย เออ เฮ้ยบ้าน่ะนี่ผมฝึกมาตั้งนานนะคือผมฝึกมาแล้วอ่ะแบบนี้มันตึงเกินไปผมมารับมือไม่ได้ มามาดูอัปเดตที่เขาทำอ่ะ เฮ้ยดิคนนี่เขาอัปเดตเขาทำไมเรามุมมองโหน เห็นคนที่ฆ่าแล้วนี่แหละเออได้จ้องความแค้นเอาไว้แล้วสาปแช่งเขา เออเดี๋ยวดีอัปเดต เต้นแป๊บ มาเต้นหรอพวกนี้ มาเต้นหรอ เฮลิเหรอเฮลิคอปเตอร์ป่ะเนี่ย ไปยกสุ่มเหมือนกันนะ มาเราจะมายิงอย่างเดียวอีกครั้ง เสี่ยง เสี่ยงเสี่ยงลง เสี่ยงไม่หยุด รู้สึกผมติดติดการสุ่มแล้วแฮะ สุ่มไม่เลิกเลย มามา เกลืองั้นอ่ะ พอแล้วมั้งพอแล้ว อันนี้ก็พอไหมเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยประเด็น มัน ครั้งแรกผมเห็น มันหนึ่งเปอร์เซ็นต์หรือมันติดลบหนึ่งเปอร์เซ็นต์วะเนี่ยเฮ้ย มันติดลบเหรอ นั่นก็ไม่เอาเหมือนกันติดลบอ่ะ เฮ้ย โหยเกมเกมเกลือมาก นะเกมเกลืออะไรนะ โอ้ยโคตรเหล็กเกิดเหตุผลแล้วคนช่วยบอกผมดี มีใครใครมีวิธีแก้บอกผมได้กันนะโคตรเหล็กเลย ไม่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ตีกันรัวมากครับ เอาล่ะเหลือ สองคนแล้วครับ สองคนนี้จะสู้ยังไงเอาล่ะเปิดกระโดดปุ้ม แล้วเรา ก็ตั้งตัวไม่ทันนะตั้งตัวไม่ทัน โอ้ย โอ้ยพวกถือกระดูกแซมไหมเหรอ สงสัยจะหิวแล้วนะแค่กินนะ โอเค เฮ้ยมีคนเขียนสเก็ตบอร์ดด้วยเหรอท่าใหม่เหรอเนี่ยไม่มีนะ รู้สึกมันจะเป็นท่าเติมป่ะ หรือเอ้ยท่าฮาโลวีนไหมอ่ะ นี่มันมีนะเอ้ยต้องเวลสิบก่อนเปล่า รู้คนละท่า เอ้ยท่านี่ skill นี่โคตรโกงเลยนะ ถ้าชาร์จนานๆไม่เปล่าไม่แน่ใจผมเล่นไม่เป็นเหมือนกัน skill บางอันนะ skill เนี่ยอันเดียว คือผมมี skill นี่อันเดียวคือ ไม่รู้ไม่รู้เรื่องอะไรอะ skill อื่นจริงๆแล้วก็มันไม่ใช่ไม่เดินมาหน้าฟุตบอลมัน มันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเอาเอาผมตายได้ไงอ่ะ เดี๋ยวนะเน็ต ping เหรอเดี๋ยว เอา เอาเน็ต ping what เน็ต ping ก็พอค้างเลย แล้วมันก็ดีนะดี เย้ เว้ newbie นะผม อุตส่าห์ฝึกมาอย่างดีสุดท้ายตายตายแบบ newbie โอ้ ฝั่งคุณเล่นกันโหดกัน ไม่ปลาดีกันบ้างเลยเหรอครับ โอเคเรามีเงินห้าสิบบาททำอะไรไม่ได้แล้วคนจนเลยผมจน เออผมจะหาอะไรสุ่มดีกว่าระหว่างรอเขาเล่นกันนะ มันยังมีของขวัญอัปเดตด้วยเหรอมันคือของขวัญอะไรอ่ะ เฮ้ยน่าสนใจ อืม โอเคผมรอนี่สักหนึ่งชั่วโมงก็ได้แล้วเนี่ย นี่เปล่าวะท่าสเก็ตบอร์ดนี่พอผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะท่ามันเป็นท่าที่น่าเท่อะ นั่นคือท่าผีนี่เองไม่ใช่ skill ผี ก็บอกนั่นแต่ก็บอกผมไม่รู้เหมือนกันว่าโกงไหมเจ๊ของคนใช้อยู่นะเขา ข้างโกงมั้งแบบว้ามาข้างหลังอ่ะแล้วก็ ตีเราอ่ะ ผู้วด อย่างเยอะคลาสสิกนี่สองทีมคนเดียว โอ้โห มีคนไทยด้วยเหรอเนี่ย แล้วก็โอ้โห เราไม่ปาอย่างนี้แล้วกันนะ นี่จะเล่นแบบดีๆคนเขาเล่นกันบ้างอ่ะ โอ้ยไม่หยุดแล้วตอนนี้เนี่ย ตายหนึ่ง ผมไม่ได้ฆ่านะเขาฆ่า ตายแล้วหนึ่ง โอ้ยหมุนหมุนด้วยอ่ะ คือผมรู้วิธีเล่นนะก็คือ ก็คือยังไงก็ต้องรู้กันแหละ ผมเกือบตายแล้วของจริงนะเนี่ยขี้เร็วเกินไม่ทำไม่ทัน ผมต้องสังเกตตัวเองอ่ะถ้าสีแดงปุ๊บผมรีบผ่านไปเลยอ่ะ
ปกป้องด้วย
ไปแล้วผู้ช่วยตายแล้วหนึ่งอุ้ย อุ้ยไหนไม่ดีแน่นอนมีคน ปล่อยโดม นั่นน่ะคนไหน